5 4 3 2
ฝากติดตามนิตยสารชีวจิต ปกมุกดา โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ มุกดานลินลักษณ์ค่ะ ค่ะ การดูแลตัวเองของมุกหลักๆ ก็คงจะเป็นในเรื่องแบบกินวิตามินซีแล้วก็คุมอาหารค่ะ คือมุกจะเป็นคนที่ค่อนข้างมี ระเบียบในการกินคือจะไม่ค่อยกินจุกจิก คือเทคนิคของแต่ละคนมุกว่าอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับมุกเนี่ย คือมุกจะเป็นคนที่ไม่กินพวกของหวาน ไม่กินน้ำอัดลมหรือว่าอะไรก็ตาม ถ้าแบบไม่จำเป็นจริงๆ ไม่เหนื่อยจริงๆ คือแบบไม่แตะเลยค่ะ แต่ว่ามุกก็จะกินแบบไม่ให้เกินวันละแบบ 1,500 แคลอะไรเงี้ย แบบเรากะตามด้วยแบบตัวเราเองอะไรเงี้ยค่ะ คือจริงๆเรากินทุกวันจนเป็นนิสัยจนเรารู้แล้วว่าวันนี้เราพอแค่นี้ประมาณเนี้ยกำลังดีอะไรแบบเนี้ยค่ะ เทคนิคพิเศษจริงๆ ก็มีในเรื่องกินวิตามินค่ะ ก็จะเป็นกินคอลลาเจน แล้วก็ดื่มน้ำแล้วก็ทาครีมก่อนนอนค่ะ ใช่ แล้วก็จะใช้พวกอื่นๆเป็นสมุนไพร <laughs> อะไรประมาณนี้ค่ะ น้ำมันมะพร้าว <laughs> สมุนไพรมากๆ คือมุกเป็นคนที่แบบบางทีจะแพ้อะไรง่ายไปนิดนึง ก็จะแบบมีการแบบทาโลชั่นเป็น oil แบบน้ำมันมะพร้าวมันก็จะแบบ มันจะทำให้ผิวนุ่มค่ะ ฝากติดตามนิตยสารชีวจิตปกมุกดาด้วยนะคะ